One Day Trip ใน EP นี้เรามาอยู่กันที่เมืองนาราประเทศญี่ปุ่นค่ะ ใครบอกว่าเมืองนี้มีแต่น้องกวางคะ คลิปนี้นอกจากจะพาไปให้อาหารน้องกวางแล้ว เราจะไปกันที่วัดโทเดจิสการะพระพุทธรูปหลวงพ่อไดบุสึที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ประดิษฐานอยู่ในวิหารไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
คุณลุงเขาตีแป้งพอดี
ตามรอยร้านโมจิชื่อดังในตำนาน nakatanidou ร้านที่ได้แชมป์ตีโมจิจากทีวีแชมเปี้ยน
หนาวแต่เราก็พยายามนะ อืม หนึบ นี่ก้อย
ปิดท้ายด้วยไอบุสึอิจิโกะร้านขนมสตรอเบอรี่โดยเฉพาะสายไดฟุกุห้ามพลาดเลยค่ะ
ไดฟุกุที่เราตามรอยมา
เราลงรถไฟที่สถานีคินเทสึนารา Station ค่ะ ใช้ทางออก 5 ค่ะ เป้าหมายแรกเราจะไปขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อไปที่วัดโทเดจิค่ะ เดินขึ้นบันไดมาตามทางลูกศรเลยนะคะ ขึ้นมาปุ๊บนะคะ มองไปไม่ไกลค่ะ ก็จะเห็น bus stop หมายเลข1สายนี้นะคะ ก็จะไปตามนี้เลยนะคะ เราจะไปลงที่ป้ายโทเดจิ Temple ค่ะ ส่วนค่ารถนะคะ เราจำแบบเป๊ะๆไม่ได้ค่ะ ขออภัยด้วยแต่จำได้ว่าไม่แพงนะคะ คือเตยใช้บัตร IC card แตะค่ะ แล้วช่วงลงรถค่อนข้างชุลมุนเลยเลยไม่ทันได้ดูค่ารถนะคะ จริงๆระยะทางที่เราลงรถไฟฟ้าถ้าเดินมานาราปาร์คก็ไม่ได้ไกลค่ะ ไม่ถึง 1 กิโลเมตรนะ แต่อยากชิลค่ะ เหมือนมานั่งรถชมเมืองนะ เก็บแรงไว้ด้วยวันนี้ดูทรงแล้วเดินเยอะแน่นอน ขากลับเดี๋ยวเราค่อยเดินเอาค่ะ ทั้งสองเมืองนี้ไม่ไกลจากโอซาก้ามากนะคะ สามารถเที่ยวแบบไปกลับได้เลย ทริปนี้จะนอนที่โอซาก้าทุกคืนเลยค่ะ มีแบ่งมาเที่ยวนารา1วันและเมืองเกียวโตอีก1วัน
ยังมีอีกหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวค่ะที่เราทำคลิปลงไว้นะคะ เดี๋ยวยังไงเตแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะทุกคน
ลงรถปุ๊บเจอน้องกวางปั๊บค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีขนมติดตัวเลยเขาโคงให้เราแล้วนะคะโคนิจิวะค่ะ
ไม่มีของให้กินนะ ไปซื้อของก่อนไหม รู้ว่าไม่มี น้องเดินตามซื้อขนมกัน นี่มั้ง
ขนมที่เราจะให้น้องทานนะเรียกว่าเซมเบกวางค่ะข้าวเกรียบกวางหรือชิกะเซมเบค่ะ เป็นอาหารสัตว์นะคะ ที่มาในรูปทรงของข้าวเกรียบค่ะ มีจำหน่ายอยู่ตามจุดต่างๆในสวนเลยนะคะ มันละ200 เยนค่ะตีเป็นเงินไทยก็40 กว่าบาท
เอาตัวไหนดี นี่ไงน้องเดินมาหา
จริงๆตอนแรกเลยตั้งใจว่าพอลงรถบัสปุ๊บนะคะจะเดินตรงเข้าวัดโทเดจิก่อนเลย แต่ไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ โดนน้องกวางดักก่อน ด้านหน้าวัดจะเป็นสวนใหญ่ๆเลยค่ะ น้องกวางนี่เต็มไปหมดเลย เป็นแพลนทันทีเลยนะคะ ขอเล่นกับน้องกวางให้จุใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปวัดกัน เขาบอกว่าในเมืองนารามีกวางพันกว่าตัวเลยนะคะ น้องกวางเลยเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนาราค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่ากวางที่อยู่ในเมืองนาราทั้งหมดเป็นกวางที่สวนหรือจังหวัดเขาเลี้ยงไว้นะคะ แต่คนหนึ่งก็คิดแบบนั้นนะ แต่พอไปหาข้อมูลมากวางทั้งหมดที่นี่เป็นกวางป่าค่ะ
ท้องกัน ท้องกัน ท้องกันโอเค หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วบ๊ายบาย
กวางส่วนใหญ่ที่นี่คุ้นเคยกับคนค่ะ น้องรู้งานด้วยนะ แค่เดินมาไกลๆนะคะ น้องเดินมาหาเลยค่ะ คนนี้จิวะค่ะ น้องมาโค้งใกล้ๆแล้วก็อย่าลืมให้ขนมน้องเป็นรางวัลกันด้วยนะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นกวางป่าด้วยแหละค่ะ ก็ต้องระวังนะ อย่าไปแย่เขานะ อย่าไปยั่วโมโหเขาค่ะ เขาอาจจะพุ่งใส่เรานะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ของเตยก็มีโดนดึงโบที่เสื้อไปบ้างเล็กน้อยนะคะ โบยาวไปหน่อยค่ะ น่าจะไปล่อสายตาเขา ตอนนี้เราเดินมาทางปีกขวาของสวนที่อยู่หน้าวัดค่ะ ตั้งใจมาเข้าห้องน้ำค่ะ แต่วิวในสวนคือสวยมากค่ะ เลยมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูกัน ช่วงที่เรามาก็ยังมีใบไม้เปลี่ยนสีหลงเหลืออยู่นะคะ ยิ่งเดินมาไกลน้องกวางก็จะน้อยลงเรื่อยๆค่ะ เป็นมุมสงบนะคะ วิวดีมากๆเลย ถ้าใครมาแล้วอยากได้รูปวิวธรรมชาติแบบสวยๆนะคะ แนะนำให้มาโซนนี้เลยค่ะ ช่วงใบไม้เขียวๆก็น่าจะสวยร่มรื่นไปอีกแบบนึงนะคะ มานั่งปีกวิเวกอีกหนึ่งตัวค่ะ ลงบันไดนี้นะคะ ห้องน้ำจะอยู่ทางซ้ายมือของบันไดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินตัดสนามหญ้าด้านหน้าตรงนี้นะคะ ยาวขึ้นไปเลยค่ะ เพื่อกลับไปที่ด้านหน้าวัดโทเดจิกัน
ไฮ เอ้ยคนนี้จิวะสิ อุ้ยโค้งเหรอ
โหนั่งอยู่เต็มเลยค่ะ แต่ดูทรงน้องน่าจะอิ่มแล้วนะคะ นิ่งมาก โซนนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้าหน้าวัดแล้วนะคะ นั่งนิ่งกันมากค่ะ อย่างกับหุ่นปั้นนะคะ ทางเข้าวัดค่ะ
ใกล้ๆทางเข้าวัดเนี่ยก็จะมีร้านอาหารด้วยค่ะ อารมณ์แบบกินกรุบกริบนะคะ ร้านเครื่องดื่มค่ะ ร้านไอติม ร้านนี้ทาโกยากิค่ะ จะมีห้องน้ำที่บริเวณโซนนี้ด้วยนะคะ เราจะเดินผ่านซุ้มประตูนันไดมงเข้าไปนะคะ เป็นประตูไม้ขนาดใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าวัดโทเดจิ ตรงประตูจะมีรูปปั้นเทพิทักษ์อยู่2องค์ค่ะ เข้ามาปุ๊บทางซ้ายมือจะเป็นโซนพิพิธภัณฑ์โทเดจิค่ะ โซนนี้เราไม่ได้เข้านะคะ วันนี้เราจะเข้าไปชมวัดอย่างเดียวนะ
ถึงเข้ามาในวัดแล้วก็เจอกับน้องกวางตลอดทางนะคะ แนะนำจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ถ้าใครมาถึงช่วงเช้าๆนะคะ แนะนำให้มาที่วัดก่อนค่ะ แล้วค่อยออกไปเล่นกับน้องกวางนะคะ แม้น้องจะดึงดูดใจน่ารักขนาดไหนนะคะ อดใจไว้ค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นน้องอยู่ทั้งวันค่ะ คือถ้าถึงวัดตอนสายๆนะคะ คนจะเยอะเลยค่ะ
ค่าเข้าชมวัดผู้ใหญ่ 800 เยนค่ะ เด็ก 6-12 ขวบ 400 เยน สำหรับใครที่อยากเข้าพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ซื้อเป็นแพ็กเกจได้ค่ะ ผู้ใหญ่ 1,200 เยน เด็ก 600 เยนค่ะ โทเดจิ Museum ค่ะ ที่เราเดินผ่านมาตอนเข้านะคะ
ส่วนของเราซื้อแค่โซน The Great Buddha Hall ค่ะ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าด้านในนะคะ ซ้ายมือของเราคือหอพระใหญ่ไดบุสึค่ะ โซนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวัดไทโดจินะคะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เดินเข้ามาจะเจอกับจุดสักการะแรกก่อนค่ะ
ก่อนเข้าหอพระก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ
หอพระใหญ่ไดบุสึเป็นอาคารไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ที่เราได้มาเที่ยววัดมาเที่ยวศาลเจ้าในญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่ได้มาทำบุญไหว้พระขอพรนะ แต่ได้มาชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆอีกด้วยค่ะ
ในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปไดบุสึสำริดที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ มีความสูงถึง 15 เมตรนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ด้านข้างประดิษฐานพระโพธิสัตว์คันนนเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
รูปเคารพเทพเจ้าภายในวัดนะคะ โซนนี้เป็นโมเดลวิหารไม้จำลองค่ะ มีเจดีย์7ชั้นตามแบบฉบับดั้งเดิมเลย
ด้านในวิหารจะมีเสาไม้ต้นหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายรูปกันค่ะ ฐานของเสาไม้จะมีช่องเล็กๆอยู่ค่ะ มีความเชื่อกันว่าถ้าใครได้ลอดช่องนี้จะมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ หรือจะได้ตรัสรู้ในชาติหน้านะคะ ก่อนออกจากหอก็จะเจอกับจุดขายของที่ระลึกค่ะ เครื่องรางต่างๆนะคะ
โซนนี้สายมูน่าจะถูกใจกันค่ะ
ณ วิหารประดิษฐานบิงซูรูค่ะ เป็นพระอรหันต์ห่มผ้าสีแดง
มีความเชื่อกันว่าถ้าลูบไปบริเวณไหนแล้วขอพรนะคะ จะทำให้ร่างกายส่วนนั้นของเราหายเจ็บปวดค่ะ ทางเดินออกวิหารมีร้านขายของที่ระลึกค่ะ แต่เขาห้ามถ่ายรูปนะ เราเลยถ่ายธรรมชาติอีกฝั่งหนึ่งมาให้ทุกคนชมแทนนะคะ ออกมาปุ๊บนะคะ น้องกวางก็ยืนรอกันอยู่หลายตัวเลยค่ะ เดินออกมาด้านซ้ายจะเจอกับเจดีย์ทอง9ชั้นค่ะ เป็นทางเดินออกวนรอบอีกฝั่งหนึ่งของสระน้ำค่ะ ถ้ามองย้อนกลับไปจะได้วิวหน้าวัดค่ะ ส่วนตัวเราว่าจุดนี้สวยกว่าตอนเดินเข้ามาอีกนะ เดินวนมาถึงประตูนั้นไดมงค่ะที่เราเข้ามาตอนแรกนะ ทางออกก็มีร้านขายของที่ระลึกนะคะ ร้านขนมร้านอาหารยาวเป็นแถบไปเลยค่ะ เรามาทานข้าวที่นาราปาร์คบัสเทอร์มินอลนะคะ เป็นร้านที่เราตามรอยเข้ามาค่ะ ถ้าปักหมุดเนี่ยอยู่ห่างจากนาราปาร์ค 180 เมตรเท่านั้นค่ะ ร้านที่เรามาทานอยู่ชั้น 2 นะคะ มีสตาร์บัคอยู่ตรงข้ามค่ะ เดี๋ยวเตยแปะลิงก์ GPS ไว้ให้นะ ชื่อร้านกิวคัตสึกิวโตคัตสึกิวค่ะ จริงๆก็มีสาขาในไทยนะคะ แต่มาลองของต้นตำรับกันหน่อยค่ะ เป็นร้านสำหรับคนสายเนื้อนะคะ เมนูเกือบ 100% เป็นเนื้อวัวค่ะ เนื้อฉ่ำมากค่ะ เซตใหญ่นี่กินคนเดียวเลยนะ หมดเกลี้ยงด้วย
ของข้าวจบแล้วค่ะ เป้าหมายต่อไปนะคะ เราจะไปกันที่นากาทานิโดะค่ะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะร้านนี้เป็นร้านโมจิชื่อดังในเมืองนาราค่ะ เราปักหมุดจากนาราปาร์คนะคะ เดินมาตามทางเลยค่ะ อีก 600 เมตร จะเดินผ่านฮิกาชิมูกิ Shopping Street ด้วยนะคะ เส้นนี้เดินผ่านแบบเพลินๆค่ะ เพราะจะมีร้านค้าร้านอาหารทั้งสองข้างทางเลยนะคะ ระยะทางเดินตรงยาวไปเลยค่ะ 250 เมตร
เป็นทางเดินที่หลบหนาวได้ดีด้วยเข้ามาด้านในเนี้ยอุ่นเลยค่ะ ให้เดินตรงไปจนสุดทางเลยนะ
พอสุดทางปุ๊บนะคะ มองเยื้องซ้ายไปนิดนึงค่ะ ได้ยินเสียงเลยนะว่าเขากำลังตีโมจิอยู่ค่ะ
ที่ตั้งใจมาทานตั้งแต่ที่อยู่ที่ไทย นี่ได้รอบเวลาคุณลุงเขาตีแป้งพอดี
หมดรอบพอดีค่ะ ได้ดูเขาตีประมาณ 5 วินาทีได้ วันหนึ่งเขาโชว์หลายรอบนะคะ เพื่อนๆลองเช็คเวลาดูนะ ชิ้นละ 200 เยนค่ะ เขารับเฉพาะเงินสดนะคะ ผงสีเหลืองคือผงคินาโกะนะคะ เป็นผงถั่วเหลืองคั่วบดค่ะ จัดมาลองก่อน 1 กล่อง 6 ชิ้นค่ะ 1,200 เยน
เหลือ4ชิ้น หมดไปอย่างรวดเร็วมาก แกะถุงมือกัน หนาว หนาวแต่เราก็พยายามนะ มานิ่มๆเลยค่ะ หนึบ นี่ไส้ อร่อยอ่ะ แป้งหนึบมาก ไส้หวานนะ แต่แบบหวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานมาก เอาอีกกล่อง เอาอีกกล่องไหมกินที่โรงแรมเท่าไหร่นะ
200 เยน
200 เยน
ถนนเส้นนี้เนี่ยจะถูกใจสายหวานเลยค่ะ ร้านขนมติดๆกันเยอะเลย แต่อีกหนึ่งร้านที่แนะนำเลยว่าห้ามพลาดนะคะ สายสตรอเบอรี่มาจ้ะ ร้านนี้ชื่อว่าไอบุสึอิจิโกะค่ะ ถ้าหันหน้าเข้าร้านโมจิเดินมาทางขวามืออีกประมาณ 230 เมตรก็ถึงร้านนี้แล้วค่ะ
จะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมอป้าโฮเทลนะคะ ไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือขนมที่มีสตรอเบอรี่เป็นส่วนประกอบค่ะ ไดฟุกุราคาไม่แรงด้วยนะ 1 ชิ้นอยู่ที่ 200-300 เยนค่ะ
ไดฟุกุที่เราตามรอยมาค่ะ
ราคาแตกต่างตามแต่ละไส้นะคะ มีให้เลือกเยอะเลย ขนมและผลไม้อื่นๆก็มีนะคะ อย่าง soft serve โคนเนี้ยชื่นใจ EP นี้ก็ไปก่อนนะคะ แต่ยังอยู่ญี่ปุ่นอีกหลายคลิปนะคะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ค่ะ ถ้าลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันอีกค่ะสำหรับ EP นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ